ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 859 264 ล่าง 92 ครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดเนาะครับเนาะที่โชคที่หมานกันครับผม ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้นำเด้อพี่น้องครับบ่อยากให้พี่น้องเนาะครับเนาะพลาดครับผมตัวเลขแนวทางที่ทั้งช่องนำมาลงให้พี่น้อง FC ได้ติดตามได้รับชมครับผมแม้กระทั่งสำนักเดียวครับ ทุกๆสำนักมีโอกาสเท่ากันหมดครับพี่น้องครับ เลขครับผม ที่พี่น้องมองเห็นเกิดจากการคำนวณเนาะครับเนาะครับสถิติก็มีเข้ามีหลุดครับผมเป็นเรื่องปกติ ครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาของอาจารย์เอกครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ครับผมครับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับอาจารย์ให้วิ่งมาที่ 8 กับ 3 ครับผมครับสำหรับเลขวิ่งก็หลุดไปครับพี่น้องครับสำหรับเลขจับคู่เนาะครับเนาะครับถ้าอาจารย์เด่นเก้าเข้าเต็มๆเลยพี่น้อง 92 ครับผมครับตัวรองเนาะครับเนาะครับก็หลุดไปครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับผมครับนิดเดียวครับพี่น้อง 63 64 นี่ครับผมครับฝากกันเอาไว้ครับผมอย่าลืมครับผมครับเข้ามาแล้วอดใจรอนะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์เอกในงวดนี้ครับอาจารย์จะมีตัวเลขมีแนวทางครับผมตัวใดกันบ้างเอามาฝากพี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงครับผม วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์เอกครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณครับผมสำหรับอาจารย์เอกนะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางครับที่ส่งมาให้กับบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด 2 กับ 7 ครับสำหรับสายวิ่งสายรูดครับผม อย่าลืมครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ให้มาวิ่ง2ตัวนะครับเนาะ2กับ7เด่นทุกตัวครับผมกลับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ครับ20 24 25 23 27 28 70 79 73ครับ สำหรับตัวกันนะพี่น้องเนาะ74 78ครับตัวเลขแนวทางครับผมก็ถือว่าบ่หลายหางครับพี่น้องครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นตัวเน้นกันนะครับเนาะ20 24ครับเน้นๆกันเลยพี่น้อง25ครับผมครับ3ตัวบนเนาะครับเนาะครับอย่าลืมครับผม3หางบนครับพี่น้องขอประทานอภัยครับผมครับ70ครับผมครับนี่คือตัวเด่นตัวเน้นที่อาจารย์เน้นมาให้นะครับเนาะ ครับฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนเอาไปพิจารณาครับผมครับสำหรับตัวรองก็จะมี23 27 28 79 73ครับตัวกันครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งกันดีๆครับผม74 78ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ฝากกันไว้ครับผม สำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม <laughs> ขอประทานอภัยครับ เว้าไปเว้ามาหลายลิ้นกะใกล้สิบ่ไปแล้วพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานกันเนาะครับเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาของอาจารย์เอกครับผม ครับ เลขวิ่งครับผม 7 กับ 2 นะพี่น้องเนาะ ครับผม 2 กับ 7 ครับผม ครับ ฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดครับ เอาไปพิจารณากันครับผม ครับ อย่าลืมครับ เอาไปเทียบเคียงกับสำนักอื่นๆ เพื่อหาตัวเด่นๆ กันเนาะครับเนาะ ครับ ว่างวดนี้ตัวใดจะเด่นมากที่สุดครับผม ครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ครับ อาจารย์เด่นมาให้เพียงสี่หาง สี่คู่เน้นๆ ครับผม 20 24 25 ครับผม 70 ครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมครับผม สำหรับตัวเด่นครับผม มีเพียงสี่คู่ครับ ตัวรองครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็มี 23 27 28 79 73 ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวกันเนาะครับเนาะ 74 78 ครับผม ครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผม ครับ กับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์เอก ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดที่ต้องการเนาะครับเนาะ เข้ากลุ่มหวยลาวพัฒนาฮานอยครับพี่น้องครับ คึกคื้นกันครับพี่น้อง ครับ ท่านใดที่ต้องการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ ครับ ท่านที่มีครับผม ครับ ความใฝ่ฝันเนาะพี่น้องในการที่จะครับผม ครับ เสี่ยงโชคครับ บ่ว่าจะเป็นครับผม ครับ หวยหุ้น หวยลาว หวยฮานอยครับพี่น้อง ครับ มีพี่น้องได้ติดตามได้ครับผม ได้แบบเฮฮากันอยู่หมดมื้อครับพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่ครับผม ได้เฮแทบตลอดครับผม ครับ จริงๆ ลดความเสี่ยงก็คือการรูดครับพี่น้องครับ ลดความเสี่ยงนะครับเนาะ ครับ เฮ็ดให้เฮาครับผม ครับ แม่นในเรื่องของตัวเลขแนวทาง เพราะว่าครับผมมันจะมีหลายคู่เนาะครับเนาะ ครับ ซึ่งก็คุ้มครับพี่น้อง ครับ ต้องเข้ามาเรียนรู้ เข้ามาศึกษากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลข สำหรับแนวทางครับผม ครับ พี่น้อง FC ครับผม ชื่นชอบแอดไลน์กันเข้ามาเลยครับผม ครับ ID ไลน์ขออนุญาตพี่น้องครับ 0989918208 ครับผม 0989918208 ครับ ขอกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาแล้ว มักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับ ขอให้พี่น้องโชคหมาน ร่ำรวยเนาะครับเนาะ ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 ครับผม อาจารย์เอกครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม